สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็ได้ แกงผักขี้เหล็กสดฮ้อนๆพี่น้องไปกินอีหยังมากกับว่าแซ่บทอ แนวกินบ้านเฮาเนาะพี่น้องจ้ามาพี่น้อง สดน้ำฮ้อนๆ ใส่หนังหลายๆพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็ว่าเนาะกินบ้านเฮาแล้วเนาะพี่น้องแซ่บ เบิ่ง หนังแบบว่า เปื่อยคักพี่น้อง อืม แซ่บ อืม ฝนตกพอเล่นๆพี่น้องจ๋า มาพอกันยามแลงคือเก่า หนังเปื่อยดีดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ เลิกงานมาค่ำเนาะพี่น้อง จำซื้อผักบ่ได้ บอกหน่อยเด้อบ่ได้หูพี่น้อง ลืมข้าว อืม อืม หนังเปื่อยแห้ง อืม แซ่บ เบิ่ง เน้นหนังพี่น้อง อืม มื้อนี้ผักบ่สนใจพี่น้องจ๋า ได้คุยแกงผักขี้เหล็ก ใส่หนัง อู้ย ฮ้อนๆอยู่ดิพี่น้องเนี่ย มักมักพี่น้องแนวกินบ้านเฮา แซ่บซุอย่าง อืม อืม ฝนตกพอเล่นลิ้นจ้ะ มาเด้อพี่น้อง มากินแกงขี้เหล็กนำคนบ้านจาน อืม แซ่บแฮง หนังเปื่อยดีคักพี่น้อง มันเลิศอีหลีเลย อืม ดูดไม้ดูดมือ แซ่บคัก มีแต่คำว่าแซ่บเนาะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง